ผมให้ความรู้ด้านการเงินการบัญชีและลงทุน หากท่านชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับ เข้าไปฟังความรู้จากพอดแคสต์กันได้เลยครับ
นี้กันบ่อยๆ เลยนะคะว่า เออบริษัทไหนเก่งที่สุด
อืมครับ
แล้วส่วนใหญ่เราก็จะมองไปที่ตัวเลขตัวเดียวเลยคือกำไรใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นตัววัดที่ง่ายที่สุดแล้ว
แต่เคยสงสัยไหมคะว่า ถ้ามันง่ายขนาดนั้นจริง ๆ เนี่ยทำไมนักลงทุนเก่งๆ ถึงต้องดูกันเป็น 10 10 ตัวเลขเลย วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลมา 2 ชิ้นที่น่าจะช่วยตอบคำถามนี้ได้ดีเลยค่ะ
ครับ
ชิ้นแรกเป็นบทความวิชาการที่เจาะลึกเครื่องมือวัดผลการดำเนินงานของบริษัทแบบถึงแก่นเลย ส่วนอีกชิ้นเป็นงานวิจัยร้อนๆ ที่เพิ่งศึกษาภาพรวมของอุตสาหกรรมในตลาดหลักทรัพย์บ้านเรานี้เอง
น่าสนใจครับ
ภารกิจของเราวันนี้ก็เลยจะมาลองเปิดสงครามตัวชี้วัดทางการเงินกันดูค่ะ มาดูกันว่าตัวเลขแต่ละตัวมันเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังได้บ้าง แล้วพอเอามาส่องดูเศรษฐกิจไทยจริงๆ เนี่ยเราจะเห็นภาพอะไรที่ซ่อนอยู่
ใช่เลยครับ มันเหมือนกับการมีแว่นตาหลายอัน แว่นบางอันทำให้เห็นภาพระยะใกล้ชัดเจน แต่อาจจะพร่ามัวในระยะไกล วันนี้เราจะมาลองสลับแว่นกันดูครับ ตั้งแต่แว่นแบบเบสิกที่ทุกคนใช้กัน
ค่ะ
ไปจนถึงแว่นตาพิเศษที่นักวิเคราะห์ใช้กัน เพื่อให้เห็นว่าเรื่องราวที่ตัวเลขการเงินพยายามจะบอกเราน่ะ มันซับซ้อนและมีหลายมิติมากกว่าแค่คำว่ากำไรเยอะเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่แว่นอันแรกที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีที่สุดเลยดีกว่า กำไร ในบทความวิชาการชิ้นแรกนี่เขาบอกเลยว่ามันเป็นปัญหาใหญ่มาก เขาใช้คำว่า ความหลงไหลในกำไรระยะสั้น มันคืออะไรเหรอคะ
มันคือกับดักที่อันตรายมากครับ เพราะว่าตัวเลขกำไร หรือแม้แต่ตัวเลขสวยๆอย่างอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนหรือ ROI เนี่ย
ค่ะ
มันบิดเบือนความจริงได้ง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ในบทความมีจุดอ่อนหลักๆ ที่ชี้ให้เห็นเลย ข้อแรกที่ชัดที่สุดก็คือ การตกแต่งตัวเลขครับ
ตกแต่งตัวเลข
มีผลสำรวจที่น่าตกใจมาก เขาไปถามผู้บริหารฝ่ายการเงิน ปรากฏว่า 80%ยอมรับว่าเคยตัดสินใจตัดลดงบประมาณที่สำคัญมากๆ ต่ออนาคตของบริษัท
โอ้โห
อย่างเช่น งบวิจัยและพัฒนาหรือ R&D งบการตลาด งบฝึกอบรมพนักงาน
ค่ะ ค่ะ
เพียงเพื่อให้ตัวเลขกำไรในไตรมาสนั้นๆ ออกมาดูดีตามเป้าที่ตลาดคาดหวังครับ
โห ฟังดูแล้วเหมือนกับการกินเมล็ดพันธุ์สำหรับฤดูกาลหน้า แทนที่จะเอาไปปลูกต่อเลยอะนะคะ คือยอมสละอนาคตเพื่อความอยู่รอดในวันนี้
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับ มันคือการหยิบยืมความสำเร็จจากอนาคตมาใช้จริง ๆ ครับ
แต่ก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะคะ ในมุมของผู้บริหารเอง เขาก็คงโดนกดดันจากนักลงทุนที่อยากเห็นตัวเลขสวยๆ ทุก 3 เดือนเหมือนกันใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
เหมือนเป็นปัญหาไก่กับไข่เลยว่า ใครควรจะเริ่มเปลี่ยนมุมมองก่อนกัน
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ มันเป็นแรงกดดันมหาศาลจริง ๆ และมันก็นำมาสู่จุดบอดข้อที่ 2 ที่สำคัญยิ่งกว่า
คืออะไรคะ
นั่นคือการมองข้ามต้นทุนของเงินทุนไปอย่างสิ้นเชิงครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าการที่บริษัททำกำไรได้ ไม่ได้แปลว่าบริษัทนั้นสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นมาจริง ๆ นะครับ
อ๋อ อ
ถ้าสมมุติบริษัททำกำไรได้ 10 ล้านบาท แต่เงินทุนทั้งหมดที่เอามาลง ไม่ว่าจะมาจากหนี้หรือจากผู้ถือหุ้น จริง ๆ แล้วมันมีต้นทุนอยู่ 12 ล้านบาท
ค่ะ
แบบนี้ในทางเศรษฐศาสตร์ คือบริษัทกำลังทำลายมูลค่าตัวเองอยู่ด้วยซ้ำ ซึ่งตัวชี้วัดแบบดั้งเดิม มันไม่เคยเอาต้นทุนส่วนนี้มาคิดรวมเข้าไปเลยครับ
พอจะนึกภาพออกค่ะ เหมือนเราเปิดร้านกาแฟ ได้กำไรมา100,000แต่ลืมคิดไปว่าถ้าเราเอาเงินก้อนเดียวกันนี้ ไปลงทุนอย่างอื่น อาจจะได้ผลตอบแทนมากกว่านี้โดยไม่ต้องเหนื่อยเลย ในบทความมีตัวอย่างเรื่องร้านอาหารที่ดิฉันว่ามันชัดมากๆเลยค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าร้านเนี่ยถ้าดูผลตอบแทนเชิงเศรษฐศาสตร์จริงๆเนี่ยมันคงที่อยู่ที่ 15%ทุกปี แต่พอไปดูตัวเลข ROI ตามหลักบัญชีที่เราใช้กันทั่วไป ผลมันกลับตาลปัตรเลย
ใช่ครับ ตัวอย่างนั้นสุดยอดมาก เพราะมันแสดงให้เห็นภาพลวงตาได้ชัดเจนเลย คือพอไปดูตัวเลข ROI ตามตำราเนี่ย มันพุ่งจากติดลบในปีแรก ไปแตะ 200%ในปีที่ 5 ครับ
200%เลยเหรอคะ ทำไมมันถึงต่างกันได้ขนาดนั้นล่ะคะ
เหตุผลง่ายๆเลยครับ เพราะสูตรคำนวณ ROI มันคือกำไรหารด้วยสินทรัพย์ ทีนี้สินทรัพย์ในทางบัญชี อย่างพวกอุปกรณ์ในร้านโต๊ะเก้าอี้ มันมีสิ่งที่เรียกว่าค่าเสื่อมราคา
อ๋อ ค่าเสื่อมราคา
ใช่ครับ คือมูลค่ามันจะลดลงทุกปี เพราะตัวหารมันน้อยลงเรื่อยๆ ผลลัพธ์ของ ROI มันก็เลยดูสูงขึ้นเรื่อยๆ อย่างผิดธรรมชาติ
ค่ะ
ทั้งๆที่กระแสเงินสดที่ธุรกิจทำได้จริง ๆ อาจจะเท่าเดิมด้วยซ้ำเนี่ยแหละครับ คือตัวอย่างคลาสสิกที่ชี้ให้เห็นว่า ตัวเลขทางบัญชีมันสร้างภาพที่สวยเกินจริงได้ และอาจทำให้ผู้บริหารตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย ๆ เลย
พอเห็นภาพลวงตาจากตัวอย่างร้านอาหารแล้ว ก็น่าคิดเลยนะคะว่า ถ้าเราเชื่อตัวเลข ROI อย่างเดียว อาจจะตัดสินใจลงทุนเพิ่มในธุรกิจที่จริง ๆ แล้วมันถึงจุดอิ่มตัวแล้วก็ได้
ถูกต้องครับ
แล้วแบบนี้ในวงการเขามีเครื่องมืออื่นมาสู้กับปัญหานี้บ้างไหมคะ นี่คงเป็นที่มาของสงครามตัวชี้วัดที่ว่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พอทุกคนเริ่มเห็นปัญหาของกำไรทางบัญชี บริษัทที่ปรึกษาชั้นนำของโลก ก็เริ่มพัฒนาเครื่องมือของตัวเองขึ้นมาแข่งกัน ซึ่งในบทความจะพูดถึงผู้ท้าชิงหลักๆ อยู่ 3 ตัวครับ
ค่ะ
เรามาลองทำความรู้จักแนวคิดของแต่ละตัวกันแบบง่ายๆนะครับ ตัวแรกดังที่สุดเลยคือ EVA หรือ Economic Value Added
มูลค่าเพิ่มเชิงเศรษฐศาสตร์
ใช่ครับ ชื่อดูวิชาการ แต่หลักการของมันเรียบง่ายและทรงพลังมากครับ มันแค่พยายามตอบคำถามเดียวเลยคือ บริษัทของคุณทำกำไรได้มากกว่าต้นทุนของเงินทุนทั้งหมดที่ใช้ไปจริง ๆ หรือไม่
อือฮึ
วิธีคิดก็คือ เอากำไรจากการดำเนินงานมาตั้ง แล้วหักออกด้วยต้นทุนของเงินทุนทั้งหมดที่เมื่อกี้เราคุยกัน ถ้าผลลัพธ์เป็นบวก ก็แปลว่าคุณกำลังสร้างมูลค่า
แต่ถ้าติดลบ
ก็แปลว่าคุณกำลังทำลายมูลค่าอยู่ แม้ว่าในทางบัญชีจะโชว์ว่ามีกำไรก็ตามครับ
ฟังดูตรงไปตรงมามากค่ะ แล้วความซับซ้อนที่เขาว่ากันมันอยู่ตรงไหนคะ ในบทความพูดถึงการปรับปรุงรายการทางบัญชีตั้ง 160 รายการ ฟังแล้วดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ตัวเลข 160 รายการนี้ทำให้นักบัญชีหลายคนปวดหัวเลย แต่จริง ๆ แล้วหัวใจของมันไม่ใช่จำนวนครับ แต่เป็นการปรับมุมมองครับ
ปรับมุมมอง
ใช่ครับ เพื่อให้ตัวเลขสะท้อนความเป็นจริงทางเศรษฐศาสตร์มากที่สุด อย่างตัวอย่างที่เราคุยกันเรื่องงบวิจัยและพัฒนาหรือ R&D
ค่ะ
ในทางบัญชีดั้งเดิมจะมองว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแล้วหายไปเลยในปีนั้นๆ แต่ EVA จะบอกว่าเดี๋ยวก่อน R&D มันคือการลงทุนเพื่ออนาคตนะ
อ๋อ
ดังนั้น EVA จะไม่มอง R&D เป็นค่าใช้จ่าย แต่จะมองเป็นสินทรัพย์ที่ค่อยๆ ทยอยตัดจ่ายในอนาคตแทนครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการเปลี่ยนมุมมองสินะคะ เหมือนกับค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมพนักงาน บัญชีแบบเดิมอาจจะมองว่าจ่ายแล้วจบไป แต่จริง ๆ มันคือการลงทุนในตัวคนให้เขาเก่งขึ้น
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคืออีกหนึ่งตัวอย่างของการปรับปรุงแบบ EVA เลยครับ คือพยายามมองให้ทะลุหลักการทางบัญชีไปสู่แก่นแท้ทางเศรษฐศาสตร์จริง ๆ ทีนี้มาดูตัวที่ 2 กันบ้างครับ
ค่ะ
ชื่อว่า CFROI หรือ Cash Flow Return on Investment
ผลตอบแทนจากกระแสเงินสดจากการลงทุน ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเน้นที่เงินสดทำไมต้องเน้นที่เงินสดล่ะคะ มันต่างจากกำไรยังไง
เพราะเงินสดคือของจริงครับ กำไรในทางบัญชีอาจจะมาจากการบันทึกยอดขายที่ยังเก็บเงินไม่ได้ก็ได้
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
แต่กระแสเงินสดคือเงินที่ไหลเข้ากระเป๋าบริษัทจริง ๆ CFROI เลยพยายามจะหาอัตราผลตอบแทนที่แท้จริง หรือ IRR จากเงินสดที่บริษัทสร้างขึ้นจากการลงทุนทั้งหมด โดยมีการปรับค่าเงินเฟ้อเข้าไปด้วยครับ
ค่ะ
เพื่อให้ตัวเลขมันสะท้อนความเป็นจริงข้ามกาลเวลาได้ดีที่สุด
พอพูดถึง CFROI ดิฉันนึกถึงกราฟหนึ่งในบทความเลยค่ะ ที่เปรียบเทียบ Walmart กับ Kmart ตอนแรกดูแล้วยังงงๆ ว่าทำไมเส้นกราฟของสองบริษัทนี้ถึงได้ต่างกันขนาดนั้น ทั้งที่ช่วงแรกก็ดูดีเหมือนกัน
ครับ
ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่า CFROI มันเผยให้เห็นอะไรที่ตัวเลขอื่นมองไม่เห็น
กราฟนั้นคือไฮไลท์ของเรื่อง CFROI เลยครับ มันแสดงให้เห็นว่าในช่วงแรกๆ ทั้ง Walmart และ Kmart ซึ่งเป็นห้างค้าปลีกยักษ์ใหญ่เหมือนกัน ต่างก็มี CFROI ที่สูงลิ่วเหมือนกัน
ค่ะ
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นครับ กราฟของ Kmart ค่อยๆ ดิ่งลงๆ จนกลับไปสู่ระดับค่าเฉลี่ยของตลาด ซึ่งในบทความเขาเรียกว่าปรากฏการณ์เฟดหรือการจางหายไป
อ๋อ เฟด
ในขณะที่กราฟของ Walmart สามารถยืนหยัดรักษาระดับผลตอบแทนที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยไว้ได้นานเป็น 10 10 ปีเลยครับ
โห พอเห็นเป็นภาพแบบนั้นแล้วมันชัดเลยนะคะ เหมือนกับว่า Kmart วิ่งเต็ม speed ในช่วงแรก แล้วก็หมดแรง แต่ Walmart กลับวิ่งมาราธอนได้เรื่อยๆ
ใช่เลยครับ
แบบนี้แสดงว่า CFROI มันบอกเรื่องความอึดหรือความยั่งยืนของธุรกิจได้ดีเลยสินะคะ แล้วตัวสุดท้าย SVA นี่จะมองต่างออกไปอีกไหมคะ
ใช่ครับ CFROI เก่งเรื่องการมองความยั่งยืนในอดีตจนถึงปัจจุบัน ส่วนตัวสุดท้าย SVA หรือ Shareholder Value Added
มูลค่าเพิ่มของผู้ถือหุ้น
ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มองไปข้างหน้าไกลที่สุดครับ มันพยายามจะตอบคำถามว่า ด้วยกลยุทธ์ปัจจุบันของบริษัท ทั้งการเติบโตของยอดขาย อัตรากำไร แผนการลงทุนต่างๆ ในอีก 5-10 ปีข้างหน้า บริษัทจะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้ผู้ถือหุ้นได้มากเท่าไหร่
อ๋อ คือเหมือนจำลองอนาคตเลย
ใช่ครับ จำลองอนาคตอยู่บนกลยุทธ์ปัจจุบันเลย
สรุปก็คือ EVA เหมือนเป็นการเช็คสุขภาพประจำปี CFROI เหมือนการดูสถิติการวิ่งมาราธอนที่ผ่านมา ส่วน SVA เหมือนการพยากรณ์ว่านักวิ่งคนนี้จะวิ่งได้ดีแค่ไหนในโอลิมปิกครั้งหน้า
เปรียบเทียบได้ดีมากครับ หัวเราะ
พอเราเข้าใจทฤษฎีพวกนี้แล้วมันก็เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาเลยค่ะว่า แล้วในโลกเป็นความเป็นจริงล่ะ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เพิ่งผ่านวิกฤตใหญ่อย่างโควิด-19 มาหมาดๆ มันเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งก็เป็นจุดที่แหล่งข้อมูลชิ้นที่ 2 ซึ่งเป็นงานวิจัยของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เข้ามาตอบโจทย์พอดีเลยค่ะ
ใช่ครับ งานวิจัยชิ้นนี้เขาไม่ได้ใช้ EVA หรือ CFROI โดยตรง แต่เขาใช้เครื่องมืออีกตัวที่ดังมากในแวดวงการเงิน ชื่อว่า Altman Z-Score
Altman Z-Score ชื่อเหมือนตัวร้ายในหนังเลยค่ะ มันคืออะไรเหรอคะ
<laughs> ชื่ออาจจะฟังดูน่ากลัว แต่จริง ๆ แล้วมันคือแบบจำลองตรวจสุขภาพทางการเงินครับ คิดง่ายๆว่ามันเหมือนการที่เราไปตรวจสุขภาพ แล้วหมอเอาค่าเลือด ค่าความดัน ค่าไขมันหลาย ๆ อย่างมารวมกันแล้วให้เป็นคะแนนเดียว
ค่ะ
เพื่อบอกว่าเราอยู่ในโซน สุขภาพดี ต้องเฝ้าระวัง หรือเสี่ยงป่วยหนัก
อ๋อ
Z-score ก็ทำแบบเดียวกันครับ มันรวมอัตราส่วนทางการเงินสำคัญสำคัญหลายตัวออกมาเป็นคะแนนเดียว เพื่อจัดกลุ่มบริษัทว่าอยู่ในโซนปลอดภัย Safe Zone โซนเฝ้าระวัง Gray Zone หรือโซนเสี่ยง Distress Zone ซึ่งก็คือเสี่ยงล้มละลายนั่นเอง
ที่น่าสนใจคือผลวิจัยมันไปเจอความเชื่อมโยงที่ชัดเจนมากเลยค่ะ เขาพบว่าบริษัทไหนที่ค่า Z-score สูงๆ หรือก็คือความเสี่ยงต่ำเนี่ย ผลการดำเนินงานระยะยาวก็จะดีกว่าในทุกมิติเลย
ถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะเป็นกำไรต่อหุ้นหรือผลตอบแทนต่อสินทรัพย์
ใช่ครับ ซึ่งมันเป็นการยืนยันแนวคิดจากบทความชิ้นแรกที่เราคุยกันเป๊ะเลยครับว่า สุขภาพทางการเงินที่แข็งแรงในระยะยาวนั้นสำคัญกว่ากำไรระยะสั้นที่เห็นแค่ผิวเผินจริงๆ
ค่ะ
บริษัทที่พื้นฐานง่อนแง่นอาจจะปั่นกำไรระยะสั้นได้ แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดอยู่ดี
โอเคค่ะ งั้นเรามาดูผลลัพธ์ที่ทุกคนน่าจะอยากรู้กันดีกว่า ว่าพอเอา Z-score มาส่องดูอุตสาหกรรมในไทยช่วงปี 2021 ถึง 2024 ผลมันออกมาเป็นยังไงบ้างคะ ตรงนี้น่าจะมีเรื่องน่าประหลาดใจซ่อนอยู่แน่
มีแน่นอนครับ และเป็นภาพที่แตกต่างกันสุดขั้วเลย เรามาเริ่มจากกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดก่อน
ๆ ค่ะ
นั่นก็คือกลุ่มธุรกิจการเกษตรหรือ Agribusiness ครับ กลุ่มนี้มีความยืดหยุ่นสูงสุดเลย มีสัดส่วนบริษัทที่อยู่ในโซนปลอดภัยสูงที่สุด และอยู่ในโซนเสี่ยงต่ำที่สุดครับ
อันนี้พอจะเข้าใจได้นะคะ เพราะไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง คนก็ยังต้องกินต้องใช้ สินค้าเกษตรเป็นของจำเป็นมันเลยมั่นคงกว่า
ใช่ครับ ส่วนกลุ่มกลางๆ ก็จะเป็นพวกยานยนต์ แล้วก็ปิโตรเคมี
อืม
กลุ่มนี้บริษัทส่วนใหญ่จะอยู่ในโซนเฝ้าระวัง คือมีความท้าทายอยู่บ้างจากภาวะเศรษฐกิจโลก แต่ก็ยังพอประคองตัวไปได้ ไม่ได้แข็งแกร่ง แต่ก็ไม่ได้อ่อนแอจนน่าเป็นห่วง
การท่องเที่ยวและสันทนาการ กลุ่มนี้ในงานวิจัยบอกว่ามีภาพที่ขัดแย้งกันเองในตัวสูงมาก มันเป็นยังไงคะ
ครับ กลุ่มนี้คือกรณีศึกษาที่น่าสนใจที่สุดเลย เพราะถ้าเรามองด้วยแว่นของผลการดำเนินงานแบบดั้งเดิม
ค่ะ
กลุ่มนี้จะดูดีมากครับ เป็นกลุ่มที่แสดงการฟื้นตัวได้แข็งแกร่งที่สุดเลย มีค่า ROA และ ROE ที่สูงขึ้นอย่างชัดเจนมาก เมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นในช่วงเวลาเดียวกัน
ก็สมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่าฟื้นจากฐานที่ต่ำมากช่วงโควิด
ถูกต้องครับ แต่
แต่
มันมีตัวเลขหนึ่งที่พออ่านเจอแล้วต้องแบบขยี้ตาเลยครับ คือ 96.67% ของบริษัทในกลุ่มนี้กลับยังคงถูกจัดอยู่ในโซนเสี่ยงตามเกณฑ์
ค่ะ
Z-score คือเกือบจะ100%เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ตอนผมเห็นตัวเลขนี้ครั้งแรกผมก็ต้องกลับไปเช็คซ้ำเหมือนกัน มันเป็นตัวเลขที่สวนทางกับข่าวการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวที่เราได้ยินกันทุกวันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ มันเหมือนกับว่าภายนอกดูสดใสมาก นักท่องเที่ยวเต็มไปหมด โรงแรมเต็ม แต่ข้างในเหมือนคนยังป่วยหนักอยู่ มันหมายความว่ายังไงคะ คือถ้าเกิดมีวิกฤตอะไรมากระทบอีกนิดเดียวก็พร้อมจะล้มเลยหรือเปล่า
คำเปรียบเทียบนั้นใช่เลยครับ มันเหมือนกับผู้ป่วยที่เพิ่งฟื้นไข้แล้วลุกขึ้นมาวิ่ง100 เมตรได้เร็วมาก เพราะอัดอั้นมานาน แต่จริง ๆ แล้วอวัยวะภายในยังไม่แข็งแรงเลย
ค่ะ
พร้อมจะทรุดลงได้ทุกเมื่อ ตัวเลข ROROE ที่สูง มันสะท้อนแค่ว่า เมื่อโอกาสกลับมาเขาก็สามารถทำเงินจากสินทรัพย์ที่มีอยู่ได้ดี
อืม
แต่ Z-score มันมองลึกลงไปที่โครงสร้างทางการเงินครับ มันเห็นว่าบริษัทเหล่านี้ยังมีหนี้สินสูงมาก สภาพคล่องยังตึงมือ ซึ่งเป็นแผลเป็นที่ยังไม่หายดีจากช่วงโควิด
ที่รายรับเป็นศูนย์
ใช่ครับ แต่รายจ่ายยังวิ่งอยู่ นี่คือภาพที่ตัวเลขกำไรอย่างเดียวไม่มีทางบอกเราได้เลยครับ
โอ้โห ชัดเจนมากเลยค่ะ วันนี้เราเริ่มต้นจากการตั้งคำถามง่ายๆเกี่ยวกับคำว่ากำไร แล้วมันก็พาเราดำดิ่งลงไปในสงครามตัวชี้วัด ที่มีทั้ง EVA CF ROI และ SVA
ครับ
ซึ่งแต่ละตัวก็ให้มุมมองที่แตกต่างกันไป ทั้งการเช็คสุขภาพรายปี การดูประวัติการวิ่งมาราธอน และการพยากรณ์อนาคต
และสุดท้ายเราก็ได้เห็นว่า พอเอาเครื่องมือตรวจสุขภาพอย่าง Z-Score มาใช้จริงกับตลาดหุ้นไทย มันสามารถเปิดโปงความเปราะบางที่ซ่อนอยู่ของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวได้อย่างไร
ค่ะ
แม้ว่าตัวเลขกำไรผิวเผินจะดูเหมือนฟื้นตัวอย่างสวยงามแล้วก็ตาม นี่แสดงให้เห็นว่าการเลือกใช้ตัวชี้วัดที่ถูกต้อง มันไม่ใช่แค่เรื่องทางวิชาการ แต่มันสามารถเปลี่ยนเรื่องราวที่เรามองเห็นไปได้อย่างสิ้นเชิงเลยครับ
มันทำให้ดิฉันนึกถึงประเด็นหนึ่งในบทความชิ้นแรกเลยค่ะ เขาพูดถึงการนำตัวชี้วัดพวกนี้ไปผูกกับโบนัสของผู้บริหาร ซึ่งก็เป็นดาบสองคมที่อาจนำไปสู่การเล่นแร่แปรธาตุกับตัวเลขได้เหมือนกัน
อืม ครับ
ในขณะที่งานวิจัยของไทยก็เสนอแนะให้ภาครัฐอาจจะต้องเข้ามาช่วยเหลืออุตสาหกรรมที่ยังเปราะบางอยู่
นั่นเป็นประเด็นที่น่าคิดต่อมากครับ เลยอยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถาม ให้เราลองนำไปขบคิดกันดูว่า
ค่ะ
ถ้าเราเป็นบอร์ดบริหารของบริษัทท่องเที่ยวในประเทศไทยตอนนี้ แล้วต้องออกแบบแผนการจ่ายโบนัสให้ผู้บริหาร เราควรจะใช้เกณฑ์อะไรเป็นหลักครับ
อืม
ระหว่างตัวชี้วัดที่เน้นผลกำไรอย่าง ROE เพื่อกระตุ้นให้เร่งสร้างผลตอบแทนกลับมาเร็วที่สุด
ค่ะ
กับตัวชี้วัดที่เน้นสุขภาพทางการเงินอย่าง Z-score ที่จะกระตุ้นให้สร้างความมั่นคง ลดหนี้สิน เพิ่มสภาพคล่อง แม้ว่าอาจจะเติบโตช้ากว่า
เป็นคำถามที่ยากมากเลยนะคะ
อะไรคือสมดุลที่เหมาะสมระหว่างการเร่งสปีดเพื่อฟื้นตัว กับการสร้างความแข็งแกร่งที่ยั่งยืนสำหรับอนาคต เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบง่ายเลยครับ
ความรู้คือการลงทุนที่ดีสุดหวังว่าคงได้ประโยชน์กันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับ